คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BK8 กันนะคะ มากับเกม Dragon Legend ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคทุกคนก่อนอื่นเราก็ปรับ bet กันก่อนเลยเนาะแล้วเราก็ลุยกันไปเลยดีกว่า โอ้โห หมุนนี้ยังไงเอ่ย โอ้วายมา3ตัวดิ โอ้โคตรโหด รางวัลก้อนโตมาเลยว่ะ โอ้ยรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ เปิดมาก็สวยเลย โอ้โห สุดปังอลังการไปเลยจ้า ไป เพิ่ม bet กันดีกว่า ลุยกันไปเลยจ้ะ โบนัสจะเข้าหรือเปล่า ยังไงได้อีก2การหมุนฟรีว่ะ ยังไงขอโบนัส ดอกนี้ขอโบนัสดิ โบนัสมาดิ โอ้ยสวย สวยดิครับ โอ้โห ไปลุ้นกงล้อกันดีกว่า หมุนกงล้อกันดีกว่าทุกคน ไปหมุนแรกยังไงเอ่ย หมุนแรกได้อะไรเอ่ย ได้อะไรวะ คืออะไรอะปลาทองเหรอ ปลาทอง ไปต่อ ไปต่อ ยังไง ดอกนี้ มา พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอ้ย พอได้อยู่ โอ้ย ยังไง โอ้โห โดนดอกนี้อีกแล้ว ขอรางวัลใหญ่หน่อยดิ ขอรางวัลใหญ่หน่อยดิ โอ้ยจะหมุนสุดท้ายแล้ว จะหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้ย ไป พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไปต่ออีก ไปต่ออีก ยังไงเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย คืออะไรวะ คืออะไรวะ โอ้โห ทุกคน เพิ่มระดับขึ้น เพิ่มรางวัลขึ้น ได้มาอีก2หมุน ไปดิ แจมดิดอกนี้ แจมดิ ยังไง ยังไง ได้อะไรเอ่ย ขอรางวัลใหญ่ได้ไหม ไม่โดนว่ะ โดนปลาทองอีกแล้ว ไป ปลาทองคือเปิดรางวัลมา มาต่อ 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 โอ้โห สวยอยู่ สวยอยู่ มาดูรางวัลรวมกันดีกว่า ไปขอไปต่ออีกหน่อยทุกคน ความจริงเลิกได้ก็เลิกได้แล้วนะ ไปต่ออีกรอบ ขออีกสักดอกดิ ขออีกสักดอกดิ โอ้ยเกินปุยมุ้ยถ้าเข้าอ่ะ โบนัส2รอบเนาะ โอ้ยเกินไป เกินไป ไป มาลุ้นกงล้อกันอีกรอบดีกว่า โอ้โห เกินปุยมุย เกินปุยมุยทุกคน อะไรเอ่ย อันนี้ อะไรเอ่ย อ๋อ เปิดรางวัลค่ะทุกคน เปิดรางวัลจ้า ประเดิมด้วยการเปิดรางวัลนะ โอ้ย ดอกนี้ จะไปอีกหน่อยก็ไม่ได้เนาะ จะไหลไปให้อีกหน่อยก็ไม่ได้ ไปต่อ ยังไงเอ่ย อะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย มา คืออะไรเอ่ย โอ้โห รวมรางวัลทั้งหมดเพิ่มระดับขึ้น โอ้โห บวก2มาอีก สวยดี สวยดี ไปต่อ ยังไงดอกนี้ ยังไงดอกนี้ ได้อะไร ขอรางวัลใหญ่ ไปอีก รางวัลใหญ่โดนดิ สวย สวยงามตามท้องเรื่อง ไปเหลืออีก2หมุน ยังไงดอกนี้ ดอกนี้ขอรางวัลใหญ่อีกรอบ โอ้โห เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย ไปรางวัลใหญ่2รอบแล้ว ยังไง ยังไงเอ่ย ดอกนี้ ดอกนี้ โดนอะไรเอ่ย โอ้ พอได้ พอได้ ไป สวยทุกดอกอะบอกเลย เพิ่มรางวัลมาแล้วสวยทุกดอกอะ ไป ยังไงหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย รางวัลใหญ่ไหม อุ้ย อีกนิดเดียวรางวัลใหญ่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แค่นี้ก็คุ้มแล้ว มาดูรางวัลรวมกันดีกว่า ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน แค่นี้ก็คือปังไม่ไหวแล้วเนาะ โบนัสเข้า2รอบอะเนาะ เกินไป ไปพอกันดีกว่าเนาะ เล่นได้ก็ต้องเลิกได้นะจ๊ะ ไม่โลภนะคะทุกคน ไปพอกันดีกว่า สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ ก็อย่าลืม BK8 กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย